สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LimpCK กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม before we leave กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อเลยจ้าว่าวันนี้นะครับประชากรเหล่าปี๊บของเรานะครับ จะเติบโตไปถึงขั้นไหนนะครับ ไปติดตามชมกันเลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเค เหล่าปี๊บทั้งหลาย ทำงานกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มขึ้นมาสร้างแล้วนะครับ เสร็จหรือยัง โอเคฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เราจะต้อง ทำการ research ชิ้นใหม่นะครับ เป็น repair นะครับ เกี่ยวกับการซ่อมแซมในห้องสมุดนั่นเองนะ ไป research เกี่ยวกับการ repair มา โอเค research มาเลยจ้า โอเค ตอนนี้เราก็มีหินแล้วนะครับ เราก็จะมี อุปกรณ์นะครับ ที่เราสามารถสร้างได้เนาะ อ่ะ โอเคฮะ เขาบอกว่าทำให้หมู่บ้านของเรานะครับ มี 25 ปี๊บนั่นเองนะ ต้องการ 25 ปี๊บงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันคงจะต้องสร้างบ้านเพิ่มสินะ โอเคครับ สร้างบ้านเพิ่มแล้วกัน ก็เอาไว้ตรงนี้ 1 อัน เอาไว้ตรงนี้ 1 อันนะครับ บ้านอยู่ใกล้ลิฟต์เลยเป็นไง ผมไม่รู้ว่าบ้านหนึ่ง มันอยู่ได้กี่คนน่ะ ผมสร้างไว้เยอะๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านย่อมๆตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ บ้านอยู่ใกล้ลิฟต์ แต่เขาออกได้ใช่ไหมตรงนี้ ออกได้นะ โอเค ดูดิสร้างเสร็จ บ้านหนึ่งอยู่ได้2คนเองเหรอ โอ้โห แล้วกว่าจะ25ปี๊บ ได้ไหม เสร็จ2บ้านนี้ได้เท่าไหร่ครับ เฮ้ย บ้านหนึ่งอยู่ได้2คน บ้าบอ Oh my god ตอนนี้เรามีปี๊บอยู่ได้ทั้งหมด 19 คนนะครับ เราต้องสร้างบ้านเพิ่มเหรอเนี่ย อาหารจะพอหรือเปล่านะ ต้องการ 25 ปี๊บเลยนะครับ <laughs> เฮ้ย 27 อยู่ได้ 27 แล้วตอนนี้ อ๋อ เหมือนถ้าว่าสร้างรวมๆกันเขาบอกนะ ถ้าสร้างรวมๆกันอยู่ใกล้ๆกันครับ มันจะเหมือนทวีคูณให้นะ อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ เราต้องรอคนใน shelter ของเราออกมาก่อนนะ เหลืออีกตั้ง 33 คนนะครับ อยู่ข้างในนะ ออกมา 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 พวกนายมีบ้านอยู่กันแล้วนะ เฮ้ย แต่ไม้ไม่พอว่ะทุกคนดูดิ ไม้ไม่พอนะ เอ๊ะ ผมว่าจะต้องหาสถานที่ตัดไม้เพิ่มเติมแหละ หรือว่าผมปลูก ป่าไม่ได้ด้วยว่ะ เดี๋ยวหินนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เรามีโซนหินอยู่แล้วเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวรออีกสัก2คนนะครับ ประชากรปี๊บของเราก็จะครบถ้วน เรียบร้อยนะครับ 25 คนแล้ว ต่อไปจะเป็นการ research เกี่ยวกับ warehouse นะครับ แล้วก็สร้าง warehouse นั่นเองนะ เป็นสถานที่เก็บของต่างๆนะครับ สร้างมาเลย เอาละ ต่อไปทีนี้ผมอยากจะ สร้างเป็นสถานที่ปลูกป่าเพิ่ม ผมว่าเอาเป็นตรงไหนดีอะ ตรงนี้ละกัน เดินเข้าไปเป็นป่าดีไหม อันนี้คือ warehouse อันนี้เป็น warehouse ครับ อ่ะ โอเค warehouse วางตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ research ปลูกป่าได้ไหม ผมว่าอันนี้น่าจะเป็น research ปลูกป่านะครับ อันนี้นะ เออว่ะ เดี๋ยวต้องรอสร้าง warehouse เสร็จก่อนนะ ผมว่าเนี่ย มันไม่สามารถทำทันนะครับ ตัดไม้ไม่ทันเห็นปะไม้ผมเหลือ1เองอะ Oh my god ไม้ไม่พอใช้เลย ขาดทู4อันนะครับ ไม้พอแล้ว tools พอหรือเปล่า tools ไม่พอเราก็ต้องสร้าง เอาทูไปใส่ โอ้ tools พออยู่นะครับ เราจะรู้ได้ไง อ๋อ นี่เรามี tool 8 อันนะครับ อ่ะ สร้างเรียบร้อยฮะ warehouse อ่ะ แล้วก็มาเลือกของที่เราจะเก็บไว้ในนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้ tools กับหินเลย 3 อย่าง โอเค อันนี้เป็น แร่เหล็กนะครับ 1,000 ให้เราสร้าง metal work นะ แล้วก็ ที่ขุด โอเคครับ ได้เลยฮะ สร้าง metal work แล้วก็ที่ขุด สร้างยังไงอะ อ๋อ ต้องไป research ก่อนครับ Metal Work อ่ะ เรียบร้อย research มาแล้วครับ แล้วก็ จะต้องสร้างตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ อยู่นี่ พอดีนะครับ ตรงนี้เป็นจุด หินนะ อันนี้เป็น อันก็เป็นเหล็กอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ประชากรเรา 27 คนเต็มพิกัดเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ อ่ะ ตอนนี้เรามีการเริ่มเก็บหอมรอมริบแล้วนะครับ เกี่ยวกับหิน เกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะ โอเคฮะ ไม้ก็เริ่มมีการเก็บ แต่ผมว่าตัดไม้มีแค่นี้ไม่พอจริงอ่ะ โหดูมันต้องวิ่งไปตัดตรงนู้นเลยนะครับ ใช่ไหม ตัดไม้โคตรไกลอ่ะ ไม้มันโตไม่ทันนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอเขาสร้างอันนี้เสร็จก่อนนะ อีกนิดเดียวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโรงทำเหล็ก โรงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หาแร่เหล็กนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นที่สร้างพลังงานครับ เราต้องมารีแพร์นะ ต้องทำถนนเข้ามาครับ อันนี้มันไม่มีถนนเข้ามาเนาะ โอเคครับ เราต้องการพลังงานในการ ทำอะไรสักอย่าง โอเค ตอนนี้มันมีอีก2อย่างให้เราสร้างนะครับ หลังจากที่เราอัพเกี่ยวกับ การสร้างเหล็กต่างๆมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างไว้ด้านบนเลยละกัน เพราะว่า มันคือ สิ่งเดียวกันนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงกันเนาะ โอเค ผมจะสร้างไว้ข้างบนเลยแล้วกันนะ อย่างแรกเป็น เตาเผานะครับ โอเค อย่างที่2เป็นการ ทำ tools ของเหล็กนะ นี่ครับ เป็นอุปกรณ์เหล็กนั่นเองนะ ก็สร้างไปเลยครับ สร้าง2อย่างเพื่อเสร็จ quest นะ สร้างไปเลยพวกเรา เราชาวปี๊บ สร้างเลยครับ ชาวปี๊บ โอ้ สร้างมาแล้วครับ เนี่ยบ้ามันเป็น power นะครับ generate power นะ ใช้ไม้มาเผานะครับ ก็จะมีพลังงานนะ ในการเอาไปทำอะไรสักอย่าง นี่เราก็ต้องใช้ไม้มาเผาเรื่อยๆหรือเปล่า หวังว่าจะมีคนเอาไม้มาเผาเรื่อยๆนะ แต่ว่าไม้เราไม่ค่อยมีเลยอะ ฉันอยากปลูกต้นไม้ได้จังเลยอะ ต้นไม้นี่มันปลูกไม่ทันนะ โอเค ตอนนี้ที่มันใช้แล้วหมดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี ต้นไม้นี่มันโตเองนะ แต่ว่ามันจะมีรูน ไม่ใช่รูน เขาเรียกว่าอะไร แร่สีเขียวนะครับ อันนี้นะ ที่มันใช้แล้วหมดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลือแค่จุดเดียว ในบนเกาะเราเท่านั้นนะครับ เนี่ย วิ่งมาเก็บอยู่นะ แต่ก็คือใช้แล้วหมดไปนะครับ สิ่งเดียวเลยนะ โอเค ตอนนี้อุปกรณ์เผาเหล็กเผาแล้วนะครับ เริ่มเผาเหล็กแล้วนะฮะ โอ้ว้าว แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการเก็บเพิ่มเติมแล้วนะเนี่ย คลิกที่ดีเทลนะ ไปที่ปี๊บ เราสามารถที่จะดู การงานอะไรต่างๆของเขาได้ด้วยนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ คนไหนทำอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แต่เราไม่สนใจครับ อันนี้ เรื่องละเอียดอ่อนเกินนะ <laughs> ข้ามไปนะครับ อันนี้เป็นโอเวอร์เลย์เมนูนะครับ ที่เขาจะให้ดูเกี่ยวกับ จุดต่างๆทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคฮะ ก็มีหลายแบบเลยนะครับ หลายแบบหลายสไตล์ นี่ครับ ความก่อกวน บ้านเรือน โอ้ บ้านเรือนผมโดนก่อกวนจัดๆ อันนี้ก็โดนก่อกวนจัดๆครับ โอ้ ชาวบ้านไม่พอใจแน่นอน ความ happy มันก็ happy อยู่นะ แต่ตรงนี้มันโดนก่อกวนนิดนึงฮะ แต่ก็ต้องยอมเขานะ อ๋อฮะ โอเค ได้อยู่แหละ ผมว่า Open โอเค อ๋อ นี้เปิด รีเสิร์ช จากตรงนี้ได้เลย อ๋อฮะ ให้เรา select ปี๊บครับ แต่เดี๋ยวผมเพิ่มมันนี่ก่อนเหล็กกับอันนี้เป็น แร่เหรอ แร่ไม่ต้องหรอกมั้งนะ เผาไปเลยครับ เก็บแต่เหล็กอย่างเดียวนะ น้ำเราต้องเก็บไว้ไหมเนี่ย น้ำอ่ะ อาหารว่ะ อาหารกับน้ำก็ต้องเก็บไว้ครับ โอเค เก็บทุกอย่าง เก็บไว้ใน warehouse ของเรา มันจะเต็มหรือเปล่านะเนี่ย หินมีเยอะมากเลยครับ ผมว่าอาจจะต้องสร้าง warehouse เพิ่มว่ะ ถ้างั้นจุดนี้ผมเอา ต้นไม้ออกครับ เอาต้นไม้ออกแล้วก็ ผมสร้าง warehouse เพิ่มตรงนี้นะ สร้าง warehouse เพิ่มตรงนี้ครับ ได้ไหม ได้แหละ โอเค warehouse โอเค ไว้ตรงนี้เลย 2 จุด อาหารมีพอหรือเปล่าเนี่ย ผมเสียวอาหารจะไม่พอเลย ต่อไปก็คือเราจะต้อง research เกี่ยวกับการเพาะปลูกเพิ่มเติมนะครับ research มาเลยครับ เกี่ยวกับการเพาะปลูกเพิ่มเติมนะ นอกจากนั้นเราก็ทำเสร็จหมดแล้วเนาะ โอเค เราจะได้เพาะปลูกเพิ่มเติมสักทีนะ โอ้ my god เดี๋ยวเรา เอาของมาเก็บในนี้บ้างก่อนนะครับ ก็เป็นอาหารแล้วกันอะ พวกอาหารต่างๆมาเก็บในนี้ครับ แล้วก็ ชาด้วย เพราะฉะนั้น อาหารตรงนี้เราเอาออก potato potato เอาออก potato เราไม่เอา ไหนเรามาดูซิว่าเราปลูกอะไรได้บ้างครับตอนนี้ อย่างแรกนะครับเป็น พืชผักนะครับ พืชผักปลูกตรงนี้ได้อันหนึ่ง ปลูกไปก่อนเลยนะ แล้วก็ อันต่อไปเป็นชานะครับ ชาก็ เอามาปลูกไว้บริเวณ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ อันหนึ่ง ครับเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น จุด ปลูกต้นไม้นั่นเองนะ หรือมันปลูกต้นไม้ได้ครับต้นไม้นะ ปลูกต้นไม้ไปเลย นี่ ปลูกแบบนี้เลยครับแล้วก็ เอาที่ตัดไม้ทำลายป่ามา ตัดไม้ทำลายป่าอยู่ไหน อ่ะ วางไว้ตรงกลางแบบนี้เลยครับ เขาต้องการอะไรโอ้โหต้องการ แอปเปิล20 อันน่ะแล้วผมจะไปหาแอปเปิลมาจากไหนวะน่ะ โอ้โหงั้นก็รอมันปลูกไปก่อนแล้วกันนะครับผมไม่มีแอปเปิล โอเค ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ในอนาคตได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ยังนะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวให้เขาไปตัดไม้ไกลๆก็ได้นะครับถือว่าช่วยกันตัดไม้นะ ตอนนี้อุปกรณ์เรามีทั้ง24อันแล้วกันนะครับแล้วก็ หินก็มี48อันนะ แต่ก็ยังไม่พออยู่ดีนะเพราะว่าที่เก็บมันไม่พอนะ โอเคเรามีที่เก็บอาหารแล้วเรามี ที่เก็บพวกต่างๆนานาแล้วผมว่า จะสร้าง warehouse ด้านบนอีกแล้วกันนะครับ warehouse ด้านบน อ่ะ สร้าง warehouse ด้านบน มาอีกสัก2หลังนะครับ ซึ่งจะเป็นการข้างบนนี้จะเป็นการเก็บเหล็กกับหินโดยเฉพาะเลยนะ เก็บเหล็กกับหินเลยนะ โอเคนั่นน่าจะช่วยแบ่งเบาด้านบนได้บ้างนะ เอาล่ะ ก็จะมีคนไปตัดไม้แล้วนะ ว่าแต่นี้เราจะไปหามาจากไหนอะ แอปเปิลแห่งอีเดน <laughs> ไหวป่าวะ โอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ สิ่งที่เราสร้างไปก็จะมี โซนตรงนี้นะครับ เป็นโซนเกี่ยวกับการทำเหล็กต่างๆนานานะครับ แล้วก็โซนตรงนี้ที่เรากำลังจะปลูกป่าในอนาคตนะ เอาละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง LimpCK ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ